สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อยู่ในครั้งที่5เนาะของเรื่องระบบจำนวนเต็มนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนกันเลยเนาะ ก็ ครั้งนี้เราจะเป็นเรียนเรื่องสมบัติของเขา ประเด็นของครั้งนี้ไม่ใช่ว่าย้ายข้างเป็น หรือว่าแก้สมการได้ แต่เราต้องจำด้วยว่าเฮ้ยมันคือสมบัติอะไรนะ สมบัติแรกเลยครับ เราจะพูดถึงเรื่องสมบัติของ1กับ0ประเด็นแรกเลยเราจะเกี่ยวกับเลข0เนาะ สมบัติ ของ0คือ จำนวนเต็มใดๆบวกด้วย0หรือ0บวกด้วยตัวนั้นก็คือจำนวนเต็มบวกด้วย0หรือ0บวกด้วยตัวนั้น ก็จะได้ผลเท่ากับจำนวนนั้นเช่นเดิมก็คือเท่ากับ3เหมือนเดิม จำนวนเต็มเป็นลบก็เหมือนกันนะบวกกับ0หรือ0บวกด้วยจำนวนตัวนั้นก็จะได้ตัวนั้นเหมือนเดิมก็คือลบ5ข้อนี้ให้เรา จริงๆวันนี้จะจดเยอะเนาะก็จะจดหมดเลยในหน้าแรกเนาะแต่วันนี้อาจจะไม่ค่อยให้จดตัวอย่างเนาะก็จะให้จดเป็นทฤษฎีเยอะสำหรับวันนี้เนาะ ต่อมา ข้อที่2จำนวนเต็มใดๆคูณกับ0หรือ0คูณกับจำนวนเต็มใดๆ จะได้ผลคูณเท่ากับ0นี่ก็คือสมบัติของ0เหมือนกันเป็นสมบัติการคูณของเขาเนาะก็อย่างเช่น3คูณ0 0คูณ3ก็จะได้0ทั้งคู่นะครับเป็นบวกเป็นลบเหมือนกันเลยได้0ทั้งคู่เลย ต่อมา จำ0หารด้วยจำนวนเต็มใดๆใครก็ไม่รู้ หาร0ก็จะได้0เหมือนว่า ปกติเวลาเราเรียนเลขเช่น ถ้าเรามีเงินอยู่10บาท แบ่งให้น้อง2คนแล้วก็หาร2ก็ได้เป็น5ก็คือได้คนละ5บาทแต่เรามีเงิน0บาทเราแบ่งให้น้อง5คน ทุกคนก็ได้0บาทหมดเรามีเงิน0บาทแบ่งให้น้อง2คนก็ได้0บาทหมดเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเวลาเราหารด้วย0เอา0ไปหารน่ะมันก็จะได้0อยู่ดีเพราะเราไม่มีแบ่งให้ใครเลยเนาะอันนี้เราก็ต้องจำความหมายของเขาว่าเอ้ย0หารด้วยจำนวนอะไรก็ตาม ก็จะได้0เหมือนเดิมเนาะ ต่อมา ผลคูณครับอันนี้ก็คือผลคูณเนาะถ้า a คูณกับ b แล้วได้0แปลว่า ไม่ a เป็น0 b ก็ต้องเป็น0สักตัวหนึ่งหรือเป็น0ทั้งคู่อย่างเช่น อาจจะเป็น0คูณกับ3ได้0อันนี้แปลว่าอันนี้เป็น a อันนี้เป็น b หรือ5คูณกับ0ก็ได้0ก็อันนี้ก็เป็น b b เป็น0 a เป็น5หรือ0คูณกับ0ก็ได้0เพราะฉะนั้นกรณีของการที่ได้0น่ะมันก็จะมีได้หลากหลายกรณีมากกว่านะครับเนาะเพราะอาจจะเป็น0ทั้ง2ตัวหรือ0ตัวเดียวก็ได้ สมบัติของ1นะครับวันนี้ก็จะจดเยอะนิดนึงสมบัติของ1สมบัติของ1ก็คือจะมีคูณ ให้เรานึกก่อนเฮ้ย1คูณอะไรก็ได้ตัวนั้นอยู่แล้ว เราก็จะรู้จักอยู่แล้ว ต่อมา1ไปหาร อะไรก็ตาม หารด้วย1ก็ได้ตัวเดิมเพราะ ฉันมีเงินอยู่10บาทฉันแบ่งให้น้อง1คนก็เหมือนฉันอะเอาเงินไปให้น้องคนนั้นหมดเลยเพราะมันมีแค่คนเดียวมันไม่ต้องหารใครเลย ก็จะได้เลขตัวเดิมเนาะสำหรับการหาร ก็จะไม่มีตัวอย่างนะให้ลองทำดูเองนะครับก็เป็นการบวกลบคูณหารปกติเนาะก็เดี๋ยวลองทำเลย ต่อมาสมบัติการสลับที่รอบนี้เราจะไม่ได้ให้จดเยอะ ให้จดหัวข้อครับ แล้วก็จดว่าการบวกจำนวนเต็ม เอาแค่การบวกขอแค่การบวกพอเอาแค่การบวกพอแล้วก็ เนื้อหาไม่ต้องจดมาจดตัวอย่างเลย แล้วก็จดใน ก้อนนี้เลย แล้วก็มาจดการคูณ ก็เหมือนว่าแบ่งเป็นการคูณกับการบวกแล้วกันเนาะแล้วก็จดตัวอย่าง แล้วก็จดในนี้ ก็เป็นเชิงทฤษฎีก็อย่างเช่นบวกอ่ะมันสามารถสลับกันได้ตลอดเวลาเลย อย่างเช่น5บวก3 3บวก5ก็มีค่าเท่ากันก็คือได้8ทั้งคู่3คูณ5 5คูณ3ก็คูณได้เท่ากันก็คือ15ทั้งคู่นั่นเองเนาะ เฉพาะการบวกกับการคูณนะที่สลับกันได้การหารกับการลบไม่สามารถสลับได้นะครับ สมบัติการเปลี่ยนหมู่ อันนี้เราก็เขียนสมบัติการเปลี่ยนหมู่สำหรับการบวก จดไปเนาะสมบัติการเปลี่ยนหมู่สำหรับการคูณ แล้วก็มาจดตัวอย่างได้เลย จดตัวอย่างได้เลย ก็เปลี่ยนหมู่คำว่าเปลี่ยนหมู่หมายความว่าอะไร มันมีวงเล็บอยู่ในก้อนแรก วงเล็บอยู่ในก้อนแรก ก็เปลี่ยนว่าเฮ้ยเราไม่อยากทำก้อน1กับก้อน2ก่อนเราเปลี่ยนไปทำเป็น ก้อน2กับก้อน3ก่อน นะบวกสามารถทำได้นะ การคูณเหมือนกัน เราไม่อยากคูณ2ก้อนแรกก่อนน่ะเราอยากคูณก้อนที่2กับก้อนที่3ก่อนเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนวงเล็บย้ายเข้าไปว่าเอ้ยเราอยากทำในนี้ก่อน ก็แค่สลับกันเฉยๆนะครับเนาะสำหรับวงเล็บ ต่อมา จดข้างบนก่อนนะครับ ก็สมบัติการแจกแจงนะ อันนี้ก็ไม่ต้องจดสำหรับการบวกกับการคูณเนาะมันใช้ร่วมกัน เช่น3คูณในวงเล็บนี้เราก็จะเอา3คูณเนี่ยไปคูณกับ4ก็ได้เป็น3คูณ4แล้วก็เอา3คูณน่ะไปคูณกับลบ6ก็ได้เป็น3คูณลบ6แล้วตรงกลางมันต่อกันด้วยบวกเราก็จะใส่บวกไปตรงกลางอันนี้เขาเรียกว่าสมบัติแจกแจง แต่ถ้ามันสลับที่กัน อย่างเช่นมันไปอยู่ข้างหลังแล้วก็เหมือนเดิมครับ3คูณเนี่ยเราเอาไปคูณกับลบ2ก็ได้ลบ2คูณกับลบ3นี่ เอา3คูณเนี่ยไปคูณกับ8ก็ได้เป็น8คูณกับลบ3ตรงกลางก็เป็นบวกเหมือนเดิมตามเครื่องหมายเขาเนาะ อันนี้ก็คือการแจกแจงนะครับเนาะก็จด ตัวอย่างข้างบนไปกับตัว หัวข้อแล้วก็ตัวอย่างแล้วก็ข้างล่างนะ อันนี้ครูขอข้ามแล้วก็ครูบอกแล้วว่าจะไม่ได้อยากจะให้จดตัวอย่างเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปทำเองดีกว่านะครับอันนี้ขอข้ามนะครับไม่ต้องจด อันนี้ให้เราลองทำเองเนาะมันก็จะเหมือนกับตัวอย่างก็แค่บวกลบอะไรให้เรียบร้อยนั่นเองเนาะ ครูขอข้ามนะอันนี้ครับไอ้ตรงลองทำดูทำแค่ตรงลองทำดูเนาะ ลองทำเองได้เลยก็อาจจะจดลองทำดูคำเดียวเพราะมันเมื่อกี้นี้มี2ข้ออยู่แล้วแล้วเราก็ทำต่อเนื่องกันมาเลยก็ได้ไม่ต้องจดลองทำดูบ่อยๆแล้วนี่ก็เป็นแบบฝึกหัดของเรา ครับแคปไว้เลยอันนี้เป็น คูณกับ0นะครับเนาะอาจจะมองไม่เห็นเนาะ ไอ้พวกตัวข้างล่างครับเป็นคูณไปได้อะไรก็เขียนตัวนั้นเหมือนเดิม เนาะเขียนตัวแปรไว้เหมือนเดิมเนาะอย่างเช่น3คูณกับ x เราก็ได้เป็น 3x คูณก็ได้ 3x ก็เขียนไว้แค่นั้น ไอ้ข้างล่างได้คูณได้อะไรก็เขียนไว้ตัวเดิมไว้เหมือนเดิมเลย อันนี้ก็ให้หาในก้อนนี้มันก็จะใช้ตามสมบัติต่างๆแหละครับเราก็ลองดูว่าเอ้ยเราใช้ เราเป็นตัวอะไรข้างในวงเล็บถึงจะทำให้สองข้างเท่ากันเนาะ ต่อมาข้างล่างนะครับก็ เขาให้ใช้สมบัติของจำนวนเต็มแต่ ข้อข้างล่างขอเว้นไม่อยากให้ทำเพราะจริงๆแล้ว มันยังไม่ได้อธิบายถึงเรื่องการใช้สมบัติมากนักเนาะเดี๋ยวเราอาจจะไปเจอในแบบฝึกหัดแทน นะครับ อันนี้แคปไว้เลยของโจทย์แนว O-NET เราก็ต้องดูว่าข้อไหนถึงจะถูกเราก็ต้องเช็คเนาะ อันนี้ก็เหมือนกัน สมบัติการสลับที่มีสมบัติของอะไรได้บ้างแล้วก็ตอบอันนี้ก็อาจจะไม่ต้องเขียนวิธีทำเขียนโจทย์แล้วก็ตอบไว้เลยตอบออกมาตอบแล้วก็เขียนตอบข้อไหนก็ตอบออกมาแล้วก็เขียนคำตอบด้วยเนาะ อันนี้ก็เป็นสมบัติการเปลี่ยนหมู่ข้อไหนถึงเป็นสมบัติการเปลี่ยนหมู่ที่ถูกต้องเราห้ามเอาสมบัติอื่นไปแยกเอาไปใส่นะเขาถามแค่เปลี่ยนหมู่ห้ามไปใช้ การแจกแจงนะโอเคไหม เปลี่ยนหมู่คือเปลี่ยนแค่หมู่ของมันจะไม่มีการสลับที่ถ้ามีการสลับที่คือผิดไม่ใช่การเปลี่ยนหมู่แล้ว อันนี้ก็ดูว่าไหนเป็นการแจกแจงนะครับเนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็ สั้นๆ10นาทีเนาะ ก็ ทบทวนเพราะเดี๋ยวเราจะ ตอนเปิดเทอมเราจะแทบไม่จดอะไรในสมุดแล้วเราอาจจะทำในแบบฝึกหัดเป็นหลักเลยในสมุดเราก็จะจดน้อยลงแต่เราต้องเอาสมุดมาด้วยเพื่อเอาไว้เปิดดูตัวอย่างหรือ เอาไว้จดตัวอย่างเพิ่มสักวันละตัวอย่างหรือ2ตัวอย่างที่มันเป็นตัวอย่างที่ยากขึ้นมาหน่อยเนาะ ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจเนาะก็ พยายามอดทน กับช่วงสถานการณ์แบบนี้เราก็ ทุกคนก็อดทนเหมือนกันเนาะครับ เจอกันครับสวัสดีครับ